สวัสดีครับวันนี้จากร้าน projector นะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา เปรียบเทียบนะครับของ projector มินิสองรุ่นนี้นะครับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับตัวบนนะฮะจะเป็น GM ห้าสิบ นะฮะ ความชัดลูเมนอยู่ที่สองร้อยลูเมนนะครับส่วนตัวข้างล่างจะเป็น UC สี่สิบ นะครับตัวนี้ลูเมนจะอยู่ที่แปดร้อยลูเมนนะครับอ่าตอนนี้ผมได้ฉายเตรียมไว้ละนะฮะสังเกตนะครับ ตอนนี้ระยะห่างที่จริงเนี่ย ตัว UC สี่สิบ จะอยู่ด้านหน้านะครับ ต้องต้องขยับ GM ห้าสิบ ออกไปนะฮะมาถึงจะเห็น ตรงนี้นะฮะ สังเกตนะครับแต่จอที่จะได้เท่ากันที่ประมาณนี้ นะครับ ดูด้านบนด้านบนนี่เป็นของ จี เอ็ม GM ห้าสิบ นะครับตัวข้างล่างจะเป็น UC สี่สิบ นะฮะแปดร้อยลูเมนกับสองร้อยลูเมนนะครับ ถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมก็ถือว่าแตกต่างกันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดหนัง เล่นพร้อมกันนะครับ ให้ลูกค้าได้เทียบกันไปเลย ดูนะฮะ นะครับ แตกต่างมากๆเลยนะคือเรื่องสีนะครับ สีนะอย่างสีตัวละครเนี่ยฮะมีเนี่ยนะฮะ สีเหลืองเนี่ยตัวเนี้ยที่เรามองเห็นก็อาจจะเป็นสีเหลืองอ่าเข้มๆไม่ได้สว่างอะไรมากนะครับแต่ตัวข้างล่างเนี่ย สีเนี่ย โอ้โหถือว่า แจ่มเลยนะฮะ ระยะฉายของ GM ห้าสิบ นะฮะจะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับส่วน UC สี่สิบ เนี่ยเต็มที่ของเขาได้อยู่หนึ่งร้อยสามสิบ นิ้วได้เลย นะ ตัวนี้นะฮะสามารถเหมาะสำหรับ present งานได้ด้วยนะฮะสู้แสงได้ดีกว่า นะครับ ตัวนี้นะฮะส่วนตัว GM ห้าสิบ เนี่ยก็เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่จะไปซื้อใช้งานในบ้านนะฮะดูหนังฟังเพลงเปิดหนังการ์ตูนให้ลูกหลานเล่นดูนะฮะ นะครับผม สายเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ อีกครั้งนะครับด้านบนนะฮะจะเป็นรุ่น GM ห้าสิบ นะฮะ ราคาหน้าเว็บอยู่นี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะฮะส่วนข้างล่าง จะเป็นรุ่น UC สี่สิบ นะครับจากหน้าเว็บราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้นะฮะบริษัทยังทำโปร อ่าลดโปรโมชั่นลดนะฮะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้นะฮะยืดระยะเวลานะฮะถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม เท่านั้นนะครับ ในราคาที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือลูกค้านะฮะ ต้องการมาดูของมา test ของมารับอ่ามาดูของได้ที่ในตัวเมืองลำพูนนะฮะ สามารถ add ไลน์มาที่ เก้า เก้า บี แอล จี นะครับ add ไลน์มานะฮะเดี๋ยวทางร้านจะส่งแชร์ตำแหน่งสถานที่ร้านไปให้นะฮะเข้ามาดูของ test ของมารับเองได้นะครับ หรือลูกค้าต้องการให้จัดส่งนะฮะจะสามารถจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมฟรีนะในราคาเบ็ดเสร็จ ของราคา projector เลยนะครับผม เปลี่ยนเรื่องละ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม